เอาเราดูตรงนี้ก่อน พื้นฐานความรู้ ดัชนีน้ำตาลเป็นค่าที่ไม่มีหน่วยจำไว้เลยนะคะ อะไรที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าดัชนีจะไม่มีหน่วย เป็นตัวเลขที่เราใช้ในการเปรียบเทียบ อาหารชนิดไหนที่มีดัชนีน้ำตาลสูง แสดงว่าอะไร แสดงว่าเวลาที่เรากินเข้าไปแล้วปั๊บน้ำตาลขึ้นเร็ว เราจะรู้สึกสดชื่นเร็ว happy เร็ว พอขึ้นไปเสร็จแล้วปั๊บร่างกายก็จะเอาไปใช้เลยใช่ไหมใช้ไปแล้วก็ที่เหลือก็จะรีบเอาไปเก็บเลย
ค่ะ
ผลสุดท้ายก็จะลงเร็ว พอระดับน้ำตาลในเลือดเริ่มหายไปเข้าสู่ร่างกาย เข้าไปในระบบของร่างกายน้ำตาลในเลือดก็ลดลง พอลดลงปั๊บมันก็จะไปกระตุ้นให้เราหิวกินอีก แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้บ่อยๆตลอด ถ้าเรากินอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลสูง มันจะให้พลังงานเร็ว ขึ้นเร็ว แล้วมันก็จะลงเร็ว เราก็จะรู้สึกหิวอีก แล้วเราก็จะกินอีก ตรงกันข้าม ถ้าเรากินอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำตาลจะค่อยๆขึ้น เราจะค่อยๆรู้สึกอิ่ม แล้วหลังจากนั้นก็จะค่อยๆลง เพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ท้องได้นานขึ้น ใช้ง่ายๆ ใช้ภาษาง่ายๆนะคะ เลี้ยงระดับน้ำตาลในเลือดไว้ให้ได้นานขึ้น เราก็จะอิ่มได้นานแล้วเราก็จะไม่กินบ่อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหมาะสมสำหรับคนที่จะควบคุมน้ำหนักตัวดูแลภาวะเบาหวานภาวะไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงก็คือจะต้องเลือกอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำให้เยอะกว่าที่จะกินอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลสูง แต่เราสามารถกินทั้งสองตัวเข้าไปพร้อมกันได้ แต่ปรับสัดส่วนให้เหมาะสมนะคะ นี่คือคำตอบ สรุปแล้วมะม่วงกับทุเรียนอะไรมีดัชนีน้ำตาลสูงกว่ากัน
มะม่วงค่ะ
ถือว่าใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียง
เห็นไหมค่าน้ำในทุเรียนประมาณ 49-54 มะม่วงประมาณ 51-56 ค่าดัชนีน้ำตาลที่เหมาะสมคือน้อยกว่า 55 ดีที่สุด เพราะฉะนั้นตรงนี้บางทีมันจะเป็นประเด็นที่คนดึงเอาจุดนี้ไปบอกว่ากินทุเรียนแล้วไม่อ้วน เพราะว่าในทุเรียนมีไขมันเยอะ
อืม
การที่เรากินอาหารที่มีไขมันเข้าไปร่วมด้วยเนี่ย มันจะช่วยชะลอการดูดซึมทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของหลังจากที่เรากินทุเรียนเนี่ยขึ้นได้ใกล้เคียงกับมะม่วงเลย ทั้งๆที่ในทุเรียนเนี่ยมีตัวน้ำตาลเยอะกว่านิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นตัวอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตมีไขมันพวกนี้มันจะชะลอการดูดซึมน้ำตาลในเลือดได้เนาะ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเวลาที่อยากกินอะไรที่หวานมากๆนี่อย่ากินเข้าไปเดี่ยวๆ จะทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นเร็ว พอขึ้นเร็วแล้วก็จะ happy เร็ว แล้วหลังจากนั้นมันก็จะลงเร็วก็จะกระตุ้นให้เรากินอีกนะคะ